สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC เบิดทุกคน อีหยังยกมือกระแด่กระแด่
แซ่บ
แซ่บ
ตำบักหุ่งก็ลืมใส่หมากกอกพี่น้องเอ้ย
อีหยังก็ลืมตำบักหุ่ง ลืมสั่นมะกอกเขาบ่
ลืมใส่หมากกอก
ลืมใส่มะกอก
แม่
มาคือใส่อยู่เถอะได้สะ
เด็กหมดหักอามา
ผ่านใส่ใหม่
คันข่อยบ่มาเว้าก็บ่เห็นเนาะ อาสาจ่อย บัดผู้ชายน่ะอยู่ไสก็เห็น
เออ มันตัวใหญ่เดี๋ยวมันใช่
มะกอกตัวเองตำอยู่วานนี่ก็อยู่ในขันน่ะ
เอ้ย มันเบิดเลย
ปลาหอมเด้อพี่น้องเอ้ย หอมหอยหอย อันผู้เสื้อดำนี่มันมากินตำบักหุ่งนี่มา 10 กว่ากิโลบ่ได้นี่ เอามากินตำบักหุ่งนี่ เราอะอยากมาซุ่ม อยากมาแซวเราอะ อยู่ 10 กว่ากิโลก็มันเหงาเนาะ มันบ่มีหมู่เพิ่นว่า เพิ่นก็ขี่รถจักรพี่ เฮ้ย มาเลยเว้ย นี่ใช่ตำบักหุ่งซุ่ม
เอาไปใช้อย่างนี้นะ
อีหยัง ป้าหาแล้ว ป้าพี่น้อง ตำบักหุ่งซุ่ม
กินหมดหรือยัง
นี่ฮะกะตำแล้ว
ป้า นึกว่ากินหมดแล้ว
เพิ่นทำอิฐเพิ่นตักแล้ว ก็เลยมาถามว่าใส่แล้วมะกอกยัง เถาะกะถอกลับคืนโคก
ได้ยินข่าวว่าสิตำก็เลยข่าวมายันบ่ทัน
ยันบ่ทันคือมื้อนั้น
สบายดี ยันบ่ทันคือมื้อนั้น หลาบตายคายขี้ได้ยินในเดียวเบิดซะ
ได้ยุบในเดียวเบิดซะมาซะ
ป้าดำเพิ่นไปขายหัวผักบัว
เดี๋ยวนี้ได้
ก็ขายบ่ทันเบิด แต่เซาแต่แนะนำว่าหม่องหั้นเขาสิซื้อว่าซั่น ไปมึงไปกับกูว่าซั่น อยากขายหัวผักแห้งได้เสี่ยวแล้วบ่เฮาตะกี้เฮาว่าสิสอนนำเพิ่น
เสี่ยวแต่
เสี่ยวแต่ ได้เสี่ยวแต่
เฉพาะจังสอนกันเข้ามาหักมุมแบบอย่างแรงใครแต่บ่ทับสันเนาะวะ หักโหลดบักไวหนึ่งบักแห้งหนึ่งหักจ้อๆ เกือบอันเสี่ยวแต่เพิ่นตีลังกา
ป้ามันก็บอกว่าโตกันอยู่
แค่ว่าชวนสิไปขึ้น
ไป
แรกนี่ร้อยกระทงอยู่วัดบ้านเฮา
ไปอยู่นุ่นหาย
ใส่หมากอัน ใส่หมากกล้วยอีเธอน่ะ เธอป้าไว้ใส่ลืมอีกซะเด้อ เพิ่นว่ามาเล่นก็บ่ได้เล่นเมือซื่อๆ ได้ของกินมานำ ได้กล้วยให้เพิ่นหวีหนึ่ง
เพิ่นนะ
เมื่อคืนนี้เอาให้
มาแล้วมัน
เอาให้บ่าวแพงก็ลืมเอาเมือ เมื่อคืนนี้เอาให้เพื่อนเฮานำหวีหนึ่ง ให้เพื่อนน่ะหวีใหญ่แน่ เพราะว่าเพื่อนเพิ่นหลาย เท่าที่ อันนี้เป็นเครือที่สาม เครือสุดท้ายเบิดได้บัดนี้ มากล้วย คันบ่ถ้าปีใหม่ ถ้างวดใหม่
มันมีสามเครือเนาะ
มันมีสามเครือ
เธอเอาให้นะ
สาวจอย อย่าไปอ่านกินเลยเด้อค่ะเด้อ แนมเบิ่งแต่เป้าบ่าวกับ
ดีใจผัวเพิ่นไปส่งเพิ่น
บ่ได้มาแล้ว
ตำซ้อนรถเขาเมือน้อยเดียวก็มีแฮงนะหยัง ไปตำ
ถ้าจอยจะไปหาใส่น้ำตาลหลายบ่จัก
บ่แล้ว พอดีเฮ้ย
มา มากินนำกัน ตรงนี้
ผัวบ่หวาน
ตำค่ะ ตำมะคุงเด้อ
ฮะ
หวาน หวานแน่
ผักนะ
หวานอยู่ดอก
อยากหวานบ่ป้าเมา โอ้ย ถ้าหวานมันก็บ่แซ่บเลยเฮ้ย
แซ่บ
ชิมดูเฮ้ย
แซ่บอยู่
คือตำไทย
กินไปมันก็เผ็ด
หวานผัดจางเนี่ย
หวานบัดจาง อู้ มื้อนี้เป็นแนวใดตำคือบ่แซ่บ แต่เก่าคือแซ่บคือโคกแท้
ได้ลอย มื้อแลงได้สิได้หมู่ไปลอยกระทง
แต่เก่าป้าเมามาหยิบกระทงขายได้
แน่นอน
เย็บ
บอกให้ป้าดำมาหยิบขายอยู่ ป้าดำยังบ่อันนั้น
เย็บเสร็จ
ป้าดำหยิบบ่เป็นบ่จัก มา มาพี่น้อง มื้อนี้ก็อากาศเปลี่ยนอีกเลย ลมพัด ขี้ฝุ่นมาจนมืนตาสิบ่ได้ เขาเอิ้นลมส่าคนหลายใจ หรือลมส่าคนตายมีแฮงบ่ แต่เก่าบ้านเฮาคันลมเนี่ยนี่ลมส่า ลมอันน่ะ เวลาคนเกิดอุบัติเหตุ เวลาคนฆ่าตัวตายมันมักลมแบบนี้แหละ
เดี๋ยวสาว แพงเบิดปลาเลย
กินกิน ฝุ่นยังเต็มจาน มาเด้อน้องบูม น้องบูมยังขายของพี่น้อง ลม ลมแท้ลมว่าพี่น้องเอ้ย อันนี้มันยังลมธรรมดา บางเทื่อมันมาเป็นโงนเป็นโงน โตนมาบึ้มบึ้มแล้วก็ฮุบเอาขี้ฝุ่น โอ้ย มืนตาจะสิบ่ได้ บางเทื่อก็เข้าตาพี่น้องเอ้ย โอ้โห เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว โอ้ เสียงใบโพธิ์ โอ้ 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 ขนาดใบไม้ ขนาดใบอันไม้ยังมีแต่ฝุ่นอบๆ อยู่
ที่ว่าแม่บ่มีผัว แม่มีผัวมันมา
<laughs> เต็มจานกะเบิด สวดจานกะเบิด
เฮ็ดนั่นได้ก็ยังเบิด
เผ็ดจนสิตายก็ยังเบิด โพดโพแล้วซุมเจ้าซุมเฮานี่เนาะ กินเกินแหละ
กินยังก็บ่เหลือ
แต่ว่าสาว แพงก็ยิบยิบยอมยอม มันเผ็ดเกิน
สั่งมื้อละเทื่อบ่อิ่ม
หมอบอกว่าห้ามกินเผ็ดกินเค็ม มันสิไปทำลายไต เพราะว่าไตเฮามันมีปัญหา
เหลือแต่
ป้าดำก็มา
มันนวลอะไรอีกแหละ
ท้ายสุด สุดท้ายป้าดำ แล้วกินซั่วหมากยมนำ
แซ่บอีกแล้วค่ะ
ซั่วหมากยมก็แซ่บได้
สั่งมื้อเลือดที่เสื้อบ่อิ่ม
ป้า
ซื้ออันนี้แน่
มาป้ามา
ซื้ออันเหล็ก อันตะปูเนี่ย ส่ำนี่
ไปเฮ็ดหยังอะนะ คือใหญ่แท้
ไปตอกหัว
ตะปูสาม
โลหนึ่ง
หัวสาม
ตะปูสามค่ะป้า
หัวไฮ่หัวนาเด้
ซื้อแมวพักนี่
โลหนึ่ง
ได้ว่าไงครับ เออ หัวผัก
ได้เลย สิหักบ่ทันปลูกเฮ็ดหัวแล้วนะ
มันก็กล้ากิน เส้นขึ้นเส้นตึง
นี่จบน้องป้า
มันเขาป้ากินมันสิกิน
โอ้ย พวกกระเทียม
ทั้งข้าวเหมา
เอามาเบิดแล้ว
โอ้ย กระเทียม
เออ ว่ากันจ้ะ
เฮ้ย เอามาโตนแล้วนี่
อิหยัง
บ่วงคือเป็นตาย่านเฮ้ย
อ้าว
อิหยังเฮ้ย
โอ้ย หัวกระเทียม
หัวกระเทียม กระเทียมน้อย ยังว่า ก็จะว่ากระเทียมน้อยบ่
กระเทียมน้อยนี่แหละมันหอม
ให้ไปขายให้ป้าบัด ขาย
ร้อย
ตอนปลูกหัวใช่ไหมบ่ ข้าวงามมันก็ใหญ่เหมือนกันนะ มันนี่มันก็ส่ำหนึ่งได้
หนูนาอยู่เฮือนบ่
เออ อยู่มันแม่นเฮ็ดอันนั้นให้เอื้อยมัน มันเฮ็ดกินให้เอื้อยมัน กินให้นางแม่
กินต่อ
กินเหมาต่อ
ลากท้ายแม่นข้าวเหมาพี่น้องเอ้ย
มวยยำ
ตั้งเกิดมากินเลยนะ มากินที่กินต่อ
แล้วก็
เป็นมนุษย์บ่ได้มีหยังดอกพี่น้องเอ้ย มีแต่กินนี่แหละ
บ้าน
โอ้ย ดิ้นรนหาก็จะหากิน
มันบ่เฮ็ดได้สิได้กิน แสวงหามาจังได้กินเลยเนี่ย ป้าดำ แสวงหา
บ่ได้มีหยังหว่า มีแต่กิน
กิน
กินแล้วมันจังบ่ตาย
กินนี่แหละเป็นใหญ่
จะมีเหือมีแฮงเนาะ
คันหา เออ หาก็ได้กินเฮ้ย โลด
วันนี้ว่าสิหาไปร่ำไปรวยบ่ หามาได้กิน
มือตาปากว่าแต่ละมื้อ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวสิหาไปรวยเฮ้ย สิหาไปนั่นนี่บ่มี เออ ก็ได้กินเฮ้ย โลด จะพอได้กินอยู่แล้วเนาะ ทำขายกำไรได้หลายอยู่เว้ย โอ้ย บ่ได้หลายไปพอได้กินเท่า เพราะว่า
มีแต่พอได้กินเนาะ ใช่ ได้กินอยู่ใช่ บ่มีว่าสิเหลือเฟือจักเทื่อบ่ เปลี่ยนคำเว้าเด้อ สาได้น้อยๆ ก็ว่าเอาเหลือเฟือสิ เหลือเฟือเฮ้ย บ่ต้องห่วง
ใครว่าได้บ่ โอ้ย เหลือเฟือวะ อนาคตรวย
ก็ให้มันเหลือไว้อะนะ พอได้กินแล้วบ่มี
มีแต่ได้กินเนาะ ได้กินแล้วเบิด บัดนี้คันคนถาม เฮ้ย เป็นอะไรขายของสิวะ อนาคตสิรวย เฮ้ย เหลือเฟือสิว่าแนวนี้ มันจัง
เอาหั่นนะ
เออ มันจัง
เอาให้เป็นมงคลน่ะนะ เหลือเฟือ
อันนี้เขาถามเป็นอะไร โอ้ย พอปานนั้นเฮ้ย มีแต่ลุบกับลุบ เขาถามเป็นอะไรเฮ้ย ขายของ มีแต่ลุบกับลุบ
บ่เบิดแต่สิเว้าจังนี้
มีแต่ลุบกับลุบว่ะ เงินเฟ้อแล ลางเทื่อขายของปั๊บบ่ทัน
ใช่ เขาก็เว้าความจริง
ซื้อมาเลย เฮาขายราคาหนึ่ง บัดเฮา พอเฮาสิไปซื้ออีกราคาหนึ่งว่ะ มีแต่ลุบ
ต้องเว้าขี้โม้บ่
บัดนี้สิเว้า ได้ เฮ้ย ขายของน่ะได้ มีเงินเก็บ สิว่าแนวนี้ อยากสิมีเงินมีคำบัดนี้ อ่ะ สิเว้าแบบนี้แหละ
เปลี่ยนคำเว้าเด้อ พอได้กินน่ะพ่อ
คันแนวนี้มาฮ้องเฮาเจ้นี่เด้อ สะพอเฮาได้เป็นเจ้เฮาสิรวย ป้าเมา เจ้าก็ฮ้องเจ๊แพง แล้วบัดนี้ฮ้องเจ้ เจ้แล้ว เงินก็หลั่งไหลมา ฮ้องเฮาว่าเว้าให้มันเป็นสิริมงคลเนาะ
นั่นน่ะบ่ เอ้ย เป็นเจ้ก็บ่บอกอยู่ห้องแต่เฮิง
ฮ้องให้เงินหลั่งไหลมาหั้นนะ
บอก เอ้ย เอิ้นเด้อ
เนี่ย เขาว่า คันว่าเหลือเฟือดีกันเนาะ
ไปหยิบแล้วเป็นลูกน้องก็ต้องเจ้
เป็นรุ่นน้องบ่
บ่กล้าฮ้องเลยเนาะ คำเอื้อนบ่บอก
ขี้แมวเต็มกระด้งเว้ย เจ๊ก็แปลว่าเอื้อย
เจ๊ คันว่าเจ๊นะ นะมา เจ๊นะ เขาเอิ้นเอื้อย เขาว่าเจ๊นี่รวยเด้อเนาะ บ่อยากเป็นเจ๊ปานใดแล้ว อยากเป็นเจ๊พุ้นนะเฮ้ย เอ้า เว้าเอาดีแล้วก็ของดีๆ หลั่งมาหาว่า ว่าก็อยากให้เว้าแนวนี้แหละ ถ้าซั่นก็ เอื้อยแพงเงิน เอื้อยแพงทอง <laughs> ให้เงินในทองหลั่งไหลมาเด้อ เอื้อยแพงเงิน ว่าแนวนี้โลด
เจ๊เงิน เจ๊แพงเงิน เจ๊แพงทอง ทำบุญแล้วล่ะ เอิ้นให้มันเป็นสิริมงคลบ่ เจ๊แพงเงิน เจ๊แพงทอง
เว้าแนวนี้เด้อ ทิพย์บัดนี้ เฮ้ย จ้อย ต้องฮ้องเองนะเด้อ เฮ้ย แพงเงินโลด เงินมันจังหลั่งมาหั่นนะ
น้องก็สิเปลี่ยนชื่อเป็นแพงทองเลย
ทิพย์เงินบ่ซะ ทิพย์เงินบ่ <laughs> เงินหลั่งไหลมาบ่
เงินทิพย์ทองบ่
ถ้าแพงก็สิปิดคลิปก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ สบายดี สบายดี